โพดคักๆของจังซี่ก็ได้
ท่านผู้ชม แม่ค้ามาขายมีหยังแน่ล่ะนี่
เอาเอาให้แม่ค้าก็บ่ให้แม่ค้า
เอา ของแม่ค้า ซื้อของนำเพิ่นเบิด 100เนาะ
ขอบคุณค่ะ
มีอันนี้ปลูกเองอยู่บ่นี่หรือรับเขามา
คนหลายๆจ้าของสวนจ้า
ฮะ สิหวานนี่เนาะแม่นบ่
จ้าหวานดีจ้ะ
อันนี้มักอันเด้ซื้อบ่นี่
บักพริกอันกะรับอันแบบอยู่นำเขาเจ้าอันอยู่นำบ้านนั่นแหมจ้ะ
รับเพิ่น มาเคียร์ๆเดี๋ยวบัดนี้
จ้าบักเขือเก็รับนำเขาเจ้าอยู่
ถุงละห้า
รับ
บ้านจ้ะ
ถุงละห้าหรือถุงละ 10 นี่
อันใดของเจ้าของปลูกเอง
10แม่บักเขือเทศแซ่บ
อันใดของเจ้าของปลูกเอง
ซุมอันคะน้าซุมไอ้
คะน้าบ่
จ้ะบักเขือหมากอันนี้
บักหุ่งเด้
บักหุ่งก็ปลูกจ้ะบักหุ่งก็ปลูก
หุ่งก็ซื้อ เอา
เต็มอยู่เต็มสวนอยู่
ได้ยินว่าได้เลขงวดก่อนฝันว่าจั่งใด งวดก่อนฝันว่าจั่งใด
เอา เอาฝันต่องวดได้เขาเจ้าว่า
เพิ่นได้เลขมาค่ะท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่าฝัน75งวดนี้ฝันได้แล้วว่าซั่นเด้
ฝันต่องวดว่า75บัดนี้มันบ่ได้ซื้อเนาะ
บ่
มันลืมมันแหมแม่มันฝันไว้แต่
อ๋อ
อืม
โดนแล้วลืมหั้นนะ
ฝันต่องวด
บัดเลขออกแล้วจั่งค่อยนึกได้เอ้าว่าฝันโอ๊ยเสียดายว่าซั้น
งวดนี้ฝันแล้วซื้อไว้ไปล่ะ
อันซื้อไว้อัน200คูณ200นั่นล่ะแต่ว่างวดเราซื้อเป็นจั่งใดเนาะแม่
อืม ฝันได้แต่ต่องวดคือกันบ่งวดนี้
จ้ะต่องวดคือกันบ่ให้เลขออกก็ฝันได้เลยแต่ว่ามันเวลาเราซื้อนี่แหล้วมันสิออกบ่มันบ่มีดวงเนาะ ถ้ามีดวงก็ถูกคือเก่าล่ะเนาะ
อืม
ออกบ่ออกก็บ่ได้
แม่คันซื้อตัวใด
เนาะ
ว่าดอกจริงจัก
แล้ว
งวดก่อน
บ่มีผู้รู้จักดอกว่ามันสิออกตัวใดนี่
ฝัน
จ้ะ
มีแต่ผู้เดาทั้งนั้นล่ะติ
เราก็ <laughs> ตามดวง
คาดเดา ตามดวงวาสนา
<laughs> จ้ะ
ผู้ใดสิเดาถูกทายถูก เฮ็ดสูตร
เพราะว่า
ว่าไปบัดนี้ตัวใด
อันอยาก ได้สามล้อแหมอันสามล้อแบบเขาเจ้าอั่นคือรถปิกอัปนั่นล่ะเปิดท้ายเปิดข้างได้พร้อมเขาเจ้าไปจอดนำอั่นตลาดคลองถมแหมอยากได้
อืม
อธิษฐานเนาะให้ถูกเลขเด้อปู่เอ๊ยอยากได้รถมาขายของหั้นนะที่อันนี้มันลำบากก็เลยฝันได้75น่ะแต่ต่องวดบัดพั้นบ่ซื้อ
อืม เออ
อืม
จักบาทนะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมรถพ่วงเนาะ
บัดนี้ ก็เลยว่า
เพิ่นก็ผู้หญิงเพิ่นก็มีความขยัน
ก็เลยว่าอั่นให้ฝันใหม่เด้อเฒ่าปู่เอ๊ยอิหยังอั่นขอที่บ้านที่เรือนเพิ่นน่ะ
เพิ่นอยากได้รถพ่วงเพิ่นเลย
เออ
อันว่าทุกข์ยากเนาะอยากได้สามล้อให้ฝันใหม่ต่องวดให้ถูกเด้อก็เลยฝันได้อีหลีเอ้า
ก็เลย ฝันใหม่
อืม
ก็ฝันอีหลีแหม
เออบ่ได้ว่าดอกก็ฝันอีหลีดอกฝันเล่นดอก
เออ ตอนนั้นหนูไปนาเนาะก็ปลูกผักปลูกหมี่เนาะมันทุกข์ยากลำบากคือบ่ฝันแหน่โอ๊ยเว้าแล้ว
อืม
อืม
น้ำตาไหลเนาะ บัดนี้ก็ยามมื้อแลงว่าคันทุกข์ยากอีหลีซะบ่ทุกข์ยากก็ซื้อเอาเด้อ55บัดนี้55ที่มันออกก่อนก่อนนั่นนะ
อืม บ่
อันหนูก็เลยได้50,000มันบ่ได้กลับก็เลยซื้อหลาย
ป๊าดได้ 50,000
จ้ะก็หนูบ่ซื้อหลายหั้นน่ะ
บัดนี้แม่นหยังก็บัดนี้
ฟ้าวถามเพิ่นให้เพิ่นเว้าซะก่อนแหน่
เขียนให้เอา
อย่าฟ้าว ဆော อือ
โอ้โอ้เขียนให้เอา
เขียนให้เอาแม่ย่า
โอ้โอ้นี่เอา
แม่
อั่นย่า
ข้อยเอามาให้ข้อย เขียน
เออไปเอา
สมุดเลขข้อยมีอยู่
โอ้
ก็อย่าไปเว้าใส่อันนี้คักนะเนาะแบบคนรู้จักหลายมันก็บ่ออกยาก
อืม อืม นั่นเพิ่นว่าคันคนรู้จักหลายมันก็บ่ออกเดะล่ะแม่ซั้นเดะ
บ่คันเฮาคิดแล้ว
ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็สิเอาไปเพิ่นเขียนให้ หาเที่ยเฮามีโชคมีลาภนำเพิ่น สิมาถามเซียนไชยาให้ เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ให้ถืกเด้อ ให้ได้สามล้อ
ได้สามล้อแบบอัน
ให้ได้เด้อ สู้มุมานะเด้อ เจ๊แดงก็คือเจ้านั่นล่ะ สู้ชีวิต
อัน สู้ชีวิตคักหลาย บัดห่าถืกเนาะ บัดเลขออกมาแล้ว นั่งไห้ อันนั้น อัน
บ่
ดีใจ บ่แม่นว่านั่นเด้ มันดีใจว่าเพิ่นเหลือโตนว่าเจ้าของทุกข์ยากจั่งซี้
ก่อนนอนยามกลางคืนน่ะ ภาวนาเอาทุกคืน
นั่นล่ะ
เออ อย่าลืมภาวนาเอาทุกคืน
เฮ็ด
นี่เราก็ไปหาเบิ่งผ้าดอก
นั่งภาวนาขอพรขอหยังเพิ่น
สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาขอเพิ่น ขอเพิ่นทุกคืน
ก็ไคอยู่ตัวละแม่
เทวดาเพิ่นก็สิใจอ่อนดอก
นั่นล่ะ ไปค้าไปขายไสก็พอได้ขายอยู่เด้ อันนั้น
แม่น
ภาวนานั่งหยังเอา
แม่น อธิษฐานทุกคืนเลยก่อนนอนน่ะ
ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็บ่มีพอดอก หาเลี้ยงเอา
แล้วสู้ชีวิตจักมื้อหนึ่ง บุญเฮามาบ่ฮอด เทียบบุญลูกเฮาเสริม บุญลูกมันก็สิได้เลี้ยงเฮา
จ้ะ บ่ได้กลับอีกดอก ว่านี้ก็ได้
หึ อีหยัง
เท่านั้นล่ะ
ช่างว่าแท้
บ่ได้กลับอีก เอาหลายๆ โลด
บ่
สาธุ
เพิ่นเขียนล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียว สามตัว โอ้โห
บ่ถืกอย่าว่า
เจ๊แดงเห็นละอ่อนใจ
อยากให้ถืกสุดได้ อยากให้ได้ทุกคนล่ะ มันก็บ่ฮู้จักตัวจักคนเนาะ
ฝันได้จั่งซี้ก็จั่งซี้ล่ะเนาะ
จ้า
มันสิมีผู้ถูกบ่ล่ะ คันเลขออกตัวนี้
จั่งว่านี่ล่ะ
เนาะ
เฮานี่ล่ะถูก
เจ้าขอไปเรื่อยๆ เด้อ เจ้าภาวนาเอา
นั่งภาวนาอยู่ มันก็นอนบ่ค่อยหลับอยู่แล้วเนาะ คันมันบ่หลับ อันเพิ่นเป็นหมู่เพิ่นเป็นอาจารย์ เพิ่นว่านอนบ่หลับก็นั่งภาวนาเอา อันใดดีเฮาก็ขอเอา เว้าเอา เพิ่นว่า
แม่นบุญ
ไปค้าไปขายก็ดีตั๊ว เฮาภาวนา ว่าซั่น หมู่น่ะ คันนั่งบ่ทนก็นอนตะแคงเอาก็ได้ เพิ่นบอกกัน
มันบ่เกี่ยวดอก ก็เกี่ยวอยู่ที่เฮาตั้งจิตตั้งใจดี
จ้า
ตั้งใจสวดมนต์ภาวนาอธิษฐาน
จ้า
เออ ก็ถ้ามีโอกาสเฮาก็จั่งนั่ง นั่งได้ 5 นาที 10 นาทีก็บ่เป็นหยัง ข้อสำคัญอย่าลืมภาวนา
อันภาวนาตลอดเด้
อย่าลืมอธิษฐาน
จ้า เฮ็ดมาตลอดจั่งซี้ตลอด แล้วก็บ่คดบ่โกงไผ บ่อยากได้ของไผ เจ้าของ
แต่ว่าให้เจ้าสู้ชีวิต มองหาชีวิตที่ดีๆ ให้โอกาสเจ้าของ
จ้ะ
ค้าขาย เจ๊แดงก็เคยไปขายจั่งซี้แหละ
แต่ว่าเหมือนมักค้ามักขายแม่ เฮาบ่
จักมื้อหนึ่งสติปัญญาเฮาสิเปิดทางให้เฮา ให้เฮาค้าขายได้
แต่ก่อนไปทำงานอยู่ห้างดีๆ แต่งตัวดีๆ สาวห้างอยู่สระบุรี ก็เฮ็ดแนวไปขายคือเก่า มักขาย
คือกัน
สู้ชีวิตลูกก็เรียน แม่น พร้อมกันสามคน
แม่น เออ
จ้ะ แต่ว่าลูกอันผู้ที่สองก็เป็นพยาบาล
พุ้นน่ะ
เฮ็ดงานอยู่จุฬาลงกรณ์
เดี๋ยวนี้นะ
ก็แม่เฮ็ดงานก็ค้าขาย หิ้ว
สักมื้อหนึ่ง ถ้าเฮาบ่ได้ดี ลูกก็สิได้ดีกลับมาเลี้ยงเฮา
จ้ะ แต่ว่า
ก็มีเงินมีทอง
ผู้ใหญ่ก็เพิ่นจบพวกออกแบบหั้นแหม ก็เฮ็ดงานอยู่
พุ้นน่ะ ลูกก็บ่แม่นขี้ๆ ยังมาขายอยู่
มักอันมาก
คือว่ากินเงินลูก
เขาก็ว่าแม่สิเอาเดือนเท่าใด บ่ให้ไปขายมันลำบาก เอาเท่าใดแม่ก็บ่เอา เพราะว่าแม่มักขาย มักอันนั้น
เบิ่งดูเพิ่นบ่ได้ขี้ๆ เด้แม่ เพิ่นบ่ได้ขี้ๆ เด้ ลูกเพิ่นได้เป็นใหญ่เป็นโตเบิด แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเงินลูกเงินเต้า
อันแบบว่ายามจำเป็นอีหยังบ่มี
เฮาก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
จังซี้แหมแม่
บ่มีผู้ว่าเอาเงินลูกเขาให้เฮา
มีครอบครัวเขา จังซี้น่ะ บัดยามแม่อยากได้
บัดผู้ลางคนก็เอาแต่เงินลูกมาซื้อเลขมาเล่นไพ่
แม่น
ฮะ
ข่อยบ่เอาคือกัน
บ่
ว่ามันแม่แล้วแต่สิให้ ความเดียวคือจบ
นั่นล่ะก็เว้าแบบนั้นล่ะแม่ แต่ว่าก็มา
แล้วแต่ลูกสิให้
เขาอยากให้เขาให้
แม่บ่แม่นขอทาน ว่าจั่งซี้แหล้ว
นั่นล่ะ ก็จังซั่น
กูบ่ขอ กูบ่แม่นขอทาน ว่าจั่งซี้
เขาก็ให้ ผัวก็บ่เล่น
เก็บเงินลูกไว้ ใช้เงินเจ้าของดีกว่าติ
เขาได้ให้หลายล้าน
เบิ่งดูแม่ เบิ่งเลข เบิ่งเลข
มันก็พอได้ใช้อยู่นะแม่
เห็นแล้ว
เฮามันก็พอ
ผู้ใดล่ะสิซื้อนำเพิ่นนั่นน่ะ
เฮานี่แหละ
เพิ่นเขียนเองเด้นี่ค่ะท่านผู้ชม คือฝันได้จังซี่
เอามาให้แม่เทื่อละ 400,000 500,000 600,000 700,000 ใช่
จังซั่นเนาะแม่ เพิ่นก็ยังมานวดอยู่นั่นเด้ ก็คือกันนั่นล่ะ
มาแม่ เลข
เพิ่นบ่ได้มานวดเด้ เพิ่นมาเล่นนำใส่เพิ่น
เป็นมัด ซื่อ เป็นมัด บัดนี้เขาว่าจั่งซี้ ลูกไปเมืองนอกเมืองนา เล่นว่าซั่น คุ้มละ 40 เอา ความพอใจของกู กูบ่ อันนี้กูมาเล่น
ว่าแม่นแม่มานวด เห็นอันนี้นะ
เพิ่นมาเยี่ยมมายาม เพิ่นมาแต่งให้ ค้าขาย
เล่นพ่ออัน หายเหงา เพราะว่า บัดนี้ได้มายืมอีอัน 40 นี่แหละบัดนี้ กูบ่มีเงินให้สูดอก
เอามาเบิ่งเรื่องเลขคือฝันได้จังซี่
แม่น
ฝันว่า
แม่นอยู่ ผู้อันลูกเขาเจ้าเฮ็ดงานดีๆ อีหยังก็ได้มายืม
เอาท่านผู้ชม
หนูขายผัก
0110 โอ้ย ก็บ่ซื้อดอกเด้อ
เลขข้อยก็เด่นศูนย์อยู่เด้ อันเป็นล่าง
ว่า
อันล่างบ่เด่น
คันตัวอื่นก็สิกั้นใจซื้อนำอยู่
บ่มัก
เออ บ่แม่นบ่มัก คิดว่ามันน่าจะบ่ออก
คันถามเพิ่นแล้วก็ซื้อไปจั่งซั่นล่ะ บ่ได้ซื้อหมากซื้อพลู ซื้อแนวกินไปวัดไปวา
ซื้อมาทิ้งไว้ มันบ่ได้
100 นะ
บ่ซื้อหลายก็กั้นใจซื้อจักหมื่นหรือ 20,000 ก็ซื้อไป
เนาะ เอ้า
ไปเด้อบัดนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
หายหมดแล้ว
โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ จ้า รวยอยู่ดอก <laughs> ลูกก็ได้ดับได้ดี
ได้กินนี่ล่ะ
ก็บ่ใช้เงินลูก
เขาก็มีครอบครัวเขาเนาะ
แม่น จะบอกคือกันกับข่อยเนาะ
เขาก็มีครอบมีครัวเขา เขาก็พอไปได้อยู่เนาะ มันก็บ่ได้ พอสินั่งอยู่เฮือนอยู่ซาน
คนดูคนมันเป็นจังซี่ล่ะ
แม่นเด้
แม่ค้าเพิ่นก็ได้ 00 นะคะ เดี๋ยวไปถามเซียนไชยาให้ เซียนไชยา เขาเจ้าถามมา ได้ตัวใดเกาะ ได้ตัวไหน
8 กับ 9
8 กับ 9 8 กับ 9
ประกับจับกันเลยนะ
จับได้ตัวใด
จับคู่กันแล้วมา 89 กับ 8 ล่าง
อ๋อ 89 น่ะ จับคู่เลย
เออ
89 จับคู่ตัวเดียว
บนมันบ่คือปานใด มันได้ 601
6 กับ 0 กับ 1
เอาไปจับคู่แล้วเด้นี่ เลขสามตัว
601
601
อ้าว แม่ ตัวเดียวกันกับของแม่ค้าตัวนี้ซั่น
จักตัวใดล่ะ
ของแม่ค้าเพิ่นฝันว่าหั่น เพิ่นได้ 100 เพิ่นงวดก่อนงวด 55 เพิ่นฝัน นั่นนานๆ ทีจังฝันเพิ่นว่าน่ะ งวด 55 เพิ่นได้ 50,000 งวด 75 วังหนึ่งนั่นเพิ่นบ่ได้ซื้อ
มันบ่งาม เพิ่นก็ต้องสิซื้อไว้จัก 20 บาท 20 คูณ 20 บาท
601
601 ข้างบน
อ๋อ บ่คือหมู่ 601 ข้างล่าง 89 ตัวเดียวแม่
กลับนำ
กลับนำ ข้างบนเพิ่น 601
ไผ
พ่อไชยานี่แหละ
โอ้
อันนี้ล่าง ล่าง 98 89
เนี่ยกันกับของข่อยแล้ว บน ลดลงมาเป็น 97 ข่อยละ
บน
มาบอก บน แล้วบ่บอก 6 แล้วบ่เอาเลย
เพิ่นจับคู่ได้แล้วได้ 601 เพิ่นว่าเลขมันบ่งาม ซื้อไว้จักตัวละ 20 30 ก็ได้ว่าซั่น 601 ได้ตัวเดียวกับแม่ค้าเด้ แม่ค้าได้ 100 น่ะ เฮ้ย มีสองคนนี่ล่ะ จั่งใดจั่งมาตรงกัน <laughs> มื้อเดียวกัน คลิปเดียวกัน คือได้มาตรงกัน หยังล่ะแม่
สิเฮ็ดสูตรเลขนี่แหละ อ้อมๆ เขียน เพิ่นมาขายเลข เพิ่นก็บอกมาขายเลขเลย ก็เซยอยู่ ก็เซยคือกันเว้ย
บ่ เออ บ่ปากบ่ เพิ่นบ่ถามเจ้าซั่นบ่
บ่
เอ้า
อันบัดนี้เพิ่นไปนั่งอยู่ก่อนว่า เจ้ามาหยัง เจ๊แดงบอกมาขายเลข โอ้ย เจ้าก็บ่วางไดเนาะซั่นดอก
<laughs> บ่ถาม เอ้า ข่อยบอกว่ามาขายเลขให้ยายแหน่ ข่อยก็ว่าจั่งซี้เด้ล่ะ เอาท่านผู้ชม เซียนไชยา 8998 ล่าง ข้างบน 601 แม่ค้า 100 มาคือได้ตรงกันแล้ว เอ้า ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีม สั่งซื้อสบู่แคลเซียม ยาสายตาก็สั่งมาค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งจนจบนะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ สวัสดีคริสต์มาส ลาทีปีเก่า โชคดีปีใหม่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิดนะคะ ขอให้มีโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ